เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงลูกเหม็ดลงเลย
โอ้ฝนตกไงต้นไม้แล้วต้นไม้ต้องบอก ได้เลย
โอ้ยดูน้ำไหลโอ้ยดูดิ
แล้ว
เย้บ่อเรามีน้ำแล้วเว้ย
หนัง โอ้ถ้าไปเฮ็ดฟังนี่แห้งเลย
มันก็จะได้เยอะอยู่นั่นดำ
ใช่ใช่ดินแล้วมันไรลงน้ำตา
บอก
มันเปิดได้ที่เดียวปลอดภัย
ก็ได้ มันก็ไหลลงเยอะๆอยู่เนาะ โอ้โห อุ้ยบ่อเราเจริญสมบูรณ์แล้วเว้ยบ่อเรา
โอ้ตรงนั้นท่วมเลยวะ
ท่วมแล้วแหละ ไม่เหลือแล้วท่วมเลย
ตกหนาตกแต่นี่มันยังไหลเนาะ
โอ้โห เมื่อคืนน่ะ
น้ำตกน้ำตก น้ำตกเราอาจจะตก
นี่นะคะ ทองอุไรนะคะ กลุ่มทุเรียนได้มาปลูกไว้เนาะ
ซึ่งเยี่ยมยอดมาก
ได้รับน้ำฝนพอดีเลยค่ะ แดนเงียบๆลูกเดี๋ยว
ยิ้มดูน้ำบนดินดิ
อุ้ย โอ้โห เหมือนน้ำผุดเลย
เหมือนน้ำผุด
เห็นอย่างนี้ก็ปลื้มใจนั้นเนาะ
ใช่
เนาะนี่
โอ้โห
สองคนแม่ลูกเอ๊ะน้องน้องแตงกวา
ถ่ายแล้วนะนี่
หนึ่งสองโอเคค่ะ ที่สวยที่มีถึงโอเค
เออสวยสวย
แค่นี้คุณสวยไม่ได้
เออสวย
สวยมากเลย
คือมอห้อมอ่ะใส่ให้มันเป็นแถวเป็นแนวนะสวยมากเลยนะ
อุ้ยดูมีนะ
วันอาทิตย์เนี้ย
แม่
น้องจะใส่ถ่ายไปยืน
อะไรลูก
ไปเอาไปไหนเอาที่ร่มเราก็ได้มันเปียกนะมันยืน
อ๋อลุงอ้วนนี่
ไปอยู่กับมีนาดีกว่า
ไปยืนเอาผ้ามา
ถ่ายด้วย
ลุงอ้วนป้าเดี๋ยวแม่พาไป
สามคน
<laughs> เห็นลุงอ้วนแล้ว
เราควรจะก็ยังมาเนาะลองไปดูข้างในดิ ว่ามันจะเป็นยังไง
อย่าเพิ่งลงไปนะลุงนะไปดูขอบๆนะ อย่าลงไปดินมันจะนั่นนิ่ม
นั่น
อ๋อลิ
<laughs>
นถ่ายมุมเดิมมันบอกลินว่าคุณถ่ายรูปมุมเดิมเปลี่ยนมุม
ใคร
มันคือรู้แถโทรศัพท์
กล้องลิน
ป้ามันเว้านำไดขิม
เออเออ
มันถึงมันไหลมันกำลังมาของเรา มันหล่น
ป๊าดน้ำปลามันก็สิเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
แบบนี้เลยที่ว่าใช่ไหม
ควรอย่าเดินใกล้ขอบ
มัน
เออน้ำมันมาจากไหนวะ
น้ำปลามาจากเขาใหญ่
เออก่อนหน้ามันก็ไหลแห้งใช่ไหม มันไหลแห้ง เอาทำไมมันหยุดแล้วมันไหลแรงกว่าเก่า
พี่เวทเมื่อคืนมันก็เป็นแบบนี้ละ เอ้ยมันแรงมันแรง มาอย่างแรงเลยเนี่ย <laughs> มันมาอย่างแรงเลย อย่างแรงเลย
ใช่ มาจากแปลงมะขามนู่นผีมาจากไร่มะขาม
จ้า
โอ้สุดยอดเลยว่ะเฮ้ยที่คนลุกว่ะหลวงพ่อสุดยอดเลยน้ำไหลมาจากโน่นป่ามะขามน่ะ
ป๊าด โอ้โห
น้ำมาจากป่ามะขาม
น้ำมาจากป่ามะขามนะคะ ที่หลวงพ่อได้ทำบริเวณเก็บกัก <laughs> เก็บน้ำไว้นะคะ น้ำได้ไหลมาจากป่ามะขามนะคะ ที่หลวงพ่อนะคะ ได้ทำบริเวณกักเก็บน้ำไว้นะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้เราทำ พนักกั้นน้ำไว้ แต่ก็เหมือนจะเอาไม่อยู่เนาะ พอดีว่าน้ำมันไหลมาแรงเราก็เลยกั้นไว้นิดนึง แต่น้ำก็มาเยอะตรงนี้เป็นข้างหน้าตรงนี้เป็นหลุมขนมครกนะคะ
น้ำไหลจากท่อ
อันนี้ก็ลึกนิดนึงเนาะเด็กๆลงไม่ได้นะคะ <laughs> แตงกวา กวาหันมาลูก
ห้ามลงไป
โอ้ ถ้าได้น้ำตรงนี้เก็บไว้ก็จะมีพื้นที่นะคะ น้ำไว้รดน้ำต้นไม้เนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเก็บได้ขนาดไหนเนาะ
ล้อหนูได้แล้ว พี่แตงกวาดองหยุดล้อหนูได้แล้ว
โอ้ ค่ะ นี่คือคลองไส้ไก่เนาะ อุ้ยน้ำไหลอย่างแรงเลยค่ะ โอ้ย บ่กล้าลงไปดอก
พี่ว่าตาเฮาได้น้ำหลายแน่เพราะว่าผู้เฒ่ากำลังเป่ง
จ้า
ต้องถอดเกิบไม่จริงใส่ลงไปเลยเหรอ ระวังลื่น
โอ้ยว่าแม่นทายถือสะพานผุ่นกล้องไปอยู่ผุ่นเมื่อกี้
จริงถ่ายด้วยว่าน้ำมันถ้าเราเจาะเข้าไปมันจะลงสระเยอะมาก
นู่นออกมาจากทอนู่นเนาะ
ดูหน่อยน้ำ สมพรหลวงพ่อเคยบอกว่าเวลาน้ำมันท่วมป่ามะขามนะเต็มเลยนะ แสดงว่าน้ำลงสระใหญ่เยอะอยู่นะนี่
ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะแต่ว่าน้ำ กำลังหลากเข้ามานะคะในพื้นที่ ของโคกนะคะที่โคกใหญ่เนาะ โอ้โห
อยากได้อยากได้
โอ้
แม่มาดูตรงนี้แล้ว
โอ
มีฝอ้มันก่อน
เขาก็จะไหลมาแรงแบบนี้แหละเนาะ ฝนลงเม็ดหรือมาจากต้นไม้เนาะนี่
จะเชียร์อยู่ขึ้น
เอออันนี้น่ารักเอานี้
น่ารักจริงเลยอันนี้
อันนั้นก็น่ารักอันเดียวอะ
อันนี้เราก็สามารถทำได้
ได้แต่ว่าเอาแบบนี้ก่อนไหมง่าย
ง่ายทำเป็น3-4 อันนะพี่ดาว่าเรียงกันไหม
เรียงกัน ไปเข้ามาเฮ้ยตาทศเข้ามา
อู้น้ำดูดิ
ยิ้มทายไปให้ลงให้พวกครูอาจารย์ดูหน่อย
โอ้ยน้ำ
ในแปลงของเขาอะ
บางทีก็ไม่ได้มานะ
มันจะได้ปลื้ม ถ้าได้เห็นหรือได้เรียนเราต้องทำแล้ว
อันนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวมันทันผลต้นไม้ตายหมด
ใช่
เพราะว่าหนาแรงโดยตอนที่ลงไปเองยังเราจะฉันน้ำยังไม่ได้
เฮ้ยตัวอะไรอ๋อ
ต้นไม้มีหลางมันก็จะได้กินได้ดอก
อืม
ต้นพุกเอ้ยไม่ใช่ต้นอะไรที่ก็ตาย
เฮ้ยมะเขือพี่เอาไปให้ทุมเต็มเลยนะ
สวยมากเลย
พูดดอกกล้วยมาปลูกดีก็ว่าเดี๋ยวเทปนี้ก็เขาไปลงมันก็ได้นะค่ะ
อืม
เขาจะให้น้องจะทำให้ดู มันนั่งกระปุกก็ไม่ทำ
อยู่ใกล้มองเห็น
ต้นต้นมันก็ปวดด้วย
ขี่รถมาซื้อไอ้กระบอมไปอยู่
ได้ตรงกลางดงนี่
มัน50
เอาคุณดินหายแล้วทีนี้เขาก็มาทิ้งขยะเนี่ยเขาก็ขุดเรื่อยๆขุดเรื่อยๆเขาจะน้ำออกอ่ะ
จริงแกว่า
โอ้แกก็เลย
แกเลยอยากมาดูเราปลูกแกดีใจ
มาปลูกช่วย
อืมใช่ แกกลัวว่าเอาไปเราจะไปเสียของไม่ได้ปลูก
ค่ะ
พอมาเห็นสถานที่เห็นจริงโอ้ยเป็นไปได้
เห็นคนช่วยปลูกโอ้ย
วันเดียวเสร็จเลย
มันก็ยังช่วยได้ระดับหนึ่งถ้าฝนตกมามันไหลไปเรื่อยๆมันก็ระบายลงได้
ค่ะ
มันไม่ทันหลวงพ่อว่าจะขุดอยู่แต่ว่ามันไม่ทันเขาก็ไม่ทำ
พอดีทำสะพานตรงนู้นไงคะแล้ววันนี้ปลูกทองอุไรแล้วพี่ดำก็อยู่กับพี่อ้วนก็เลยเดินอ่าน
ทางไล่ถึงนู่นหรือยัง
ถึงแล้วเจ้าค่ะถึงกลาง
ถึงมุมโรงเรียน
อยู่เลยค่ะ
อ๋อปลูกต่อปลูกต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลูกต่อ
อันนี้ง่ายหรอกง่าย
ค่ะ